เอฟ ซี ครับ ใครไม่กดติดตามกดรัวๆเลยนะครับ วันนี้ Trailblazer ตลาดแตกอีกแล้วครับ สองจุดแปด ltz ขับ สี่ ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงเพื่อนๆ ไม่น้อยๆ ราคาเงินสด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกแล้วครับเพื่อนๆ ไม่บวกแวตเป็นรถบ้านแท้ๆ ไม่ใช่รถประมูลไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแต่อย่างใด สวยลงตัวคู่มือครบเอกสารพร้อมโอนครับ จัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มครับเพื่อนๆ เอาตามเครดิตลูกค้าเลย ไม่มีตังเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้ครับเพื่อนๆ สวยๆ จังหวัดไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้ จังหวัดไหนก็ออกคันนี้ได้ครับ ย้ำนะครับ ใครมาไม่ทันจองอย่างเดียวถึงจะได้คันนี้เท่านั้นครับ ต้องเร็วและตัดสินใจด่วนครับ เหมือนที่บอกครับว่ารถตรงปกแน่นอนเป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่ง มีการยอดขายเนี่ยกว่า ร้อย คันต่อเดือนนะครับ เฉลี่ยนะฮะ โอ้โห สุดปังจริงๆครับ คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท Trailblazer ครับ ปรับเป็นขับ สอง ก็ได้ขับ สี่ ก็ได้ ครบออปชั่น นั่งสบายขับลุยๆ ทุกสถานะ จัดไปครับ ศูนย์แปดแปดห้าแปดสี่ห้าสามเจ็ดห้า จองเลยครับ จองด่วนๆครับ